ข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ พิเศษพร้อมเด้นี่ บ้า น่ากินบ่จ้ะ บ่ทันได้ปรุง ขนาดบ่ทันได้ปรุงนี่ แต่แซ่บคัก ปรุงหน่อยสิคะ แม่ปรุงหน่อย แม่ตักเครื่องปรุงใส่เลยค่ะ
ไม่ยากหยัง ปรุงบ่ปรุง
โรยพริกเข้าไป อ้าว แม่โรยให้เราซะงั้น
เขาบอกให้ปรุงเนาะ
ค่ะ แม่ปรุง
จัดไป เอา พอละ
น้ำตาลค่ะ
ลูกว่ามาวะ
เอาค่ะ น้ำตาลใส่ไป ต่อด้วย
หลาย
ซอสพริก
ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศ
ซอสพริก ซอสพริกแม่พลอยด้วยอันนี้ ว้าย เป็นตาแซ่บคักค่ะ คุณป้า น่าสิพอกินแล้วค่ะ
กินค่ะนะ
ปรุงเรียบร้อยค่ะ ฝีมือแม่ปรุงค่ะ
พิกัด
พิกัด นี่ค่ะคุณแม่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหนองริวหนังเฮาค่ะ อ๋อ ซ้ำตัวๆ เลย
แม่อ้างหมู่